ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับแฟนเพจพี่จ่าพากินพาเที่ยวนะครับมื้อนี้นะครับเมนูที่อยู่ตรงหน้านะครับทุกท่านจะได้เห็นนะครับเป็นอาหารชั้นสูงนะครับที่พวกเขาหากินยากนะครับถ้าบ่ตามฤดูกาลจะบ่ได้กินเด็ดขาดนะครับมื้อนี้เห็นไหมครับไข่มดแดงโอ้โหอาหารชั้นสูงมากนะครับมื้อนี้พี่จ่าจะมาพามาก้อยไข่มดแดงนะครับมาเมืองจวดกันเลยนะครับเฮาเทศแบบไหนนะครับนี่เห็นไหมครับพริกนะครับพริกสดนะครับเด้อนะครับพริกสดกับตำบักพริกใส่นะครับนี่คือขั้นตอนนะครับใส่ไปแล้วบักพริกนะครับพริกสดพริกป่นที่นี่ก็นะครับโห้ยด้วยข้าวคั่วนะครับต่อไปก็สิเป็นนะครับครับน้ำตาลปิ๊บน้ำปลาผงชูรสนะครับน้ำปลาแดกนะครับนี่เลยนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นหอมแดงนะครับหัวหอมแดงเข้าห้อยใส่ตามอัธยาศัยเลยอันนี้กะหอมนะครับกับผักซี่ใบเลื่อยนะครับเอาพอประมาณนะครับเหลือหลายนะครับก็แล้วแต่เขาสิใส่ต่อไปกับขั้นตอนคนนะครับเด้อนะครับขั้นตอนคนนะครับคนนี่คือโอ้โหไข่มดแดงครับอาหารชั้นสูงนะครับขั้นตอนคนเลยนะครับให้เข้ากันโอ้ยเบาหลอกกันน้ำลายไหลนะครับเนาะคนให้เข้ากันนะครับเนาะคนให้เข้ากันนะครับคนให้เข้ากันครับเข้ากันแล้วต่อไปกะซิมมึงนะครับเด้อซิมมึงว่ามันจะขาดหยังใส่น้ำปลานิดนึงนะครับมันยังจางอยู่ใส่น้ำปลาแล้วบีบผักเน่าใส่ด้วยครับเด้ออาหารชั้นสูงนะครับบ่ได้กินง่ายๆเด้อนี่ไข่มดแดงนะครับนี่เขาเอิ้นว่าก้อยไข่มดแดงนะครับเด้อก้อยไข่มดแดงมาบัดนี้บ่เว้าหลายใหญ่หังครับจวดเลยจวดเลยครับเห็นไหมครับโอ้ก้อยไข่มดแดงเป็นตาแซ่บขนาดอืมผักนี่แหละครับกินผักไปน้ำว่าใส่สั้นก็ได้ขออนุญาตใส่มือนะครับเด้ออีเลยนะครับอืมสุดยอดขนาดนะครับผักเขามีทุกอย่างนะครับ นะครับ อืม ใครอยากตักกินหลายๆเห็นไหมครับ ไข่มดแดงล้วนๆนะครับอาหารชั้นสูงของพี่จ้ามือนี้ก้อยไข่มดแดงนะครับ โอ้ยคำในหลายก็กินมาเบิด อืม อืม สุดยอดมาก ผักกะหล่ำนะครับผมมักขนาด อืม คนให้เข้ากัน ครับมันยังไม่ทันเข้ากันดี ครับ ผัก สลัดก็มีนะครับเด้อ ครับสลัด เขาจอเลยนะครับ อืมอืม อืม เผ็ดครับเผ็ดอยู่เพราะว่าบักพริกดิบกับเผ็ดครับ โอ้ยติดปากแซ่บ อ้ายตั้งเผ็ดตั้งแซ่บนะครับ อืม นะครับเมนูในมื้อนี้ ก้อยไข่มดแดง ใครเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะครับเด้อเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานอีสานบ้านเฮาไม่เห็นเมนูนะครับ อีสานบ้านเฮาแบบนี้นะครับหากินยากครับก้อยไข่มดแดง จวดกันต่อครับ เผ็ดก็ขนาด พริกเผ็ดนะครับ แซ่บ ยากก็แซ่บนี่ครับต้องใส่มือ ใส่มือมันก็ตุยได้หน่อยเนาะ ตุยได้หน่อยครับใส่มือ นะครับใส่มือมันบ่เต็มก็จังซ่อน นะครับ อืม นะครับก็ฝากแฟนเพจนะครับพี่จ่าพากินพาเที่ยวสุขคนนะครับเด้อมื้อนี้เมนูก้อยไข่มดแดงอาหารชั้นสูงอย่างมาก ฝากกดไลค์กดแชร์เพจพี่จ่าพากินพาเที่ยวนี่เด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ อืม